สวัสดีครับ สวัสดี FC ศิลปินอีสานทุกท่านนะครับ วันนี้เราสิมาอัปเดตรถ10ล้อ แล้วก็ รถ6ล้อนะครับ รถ6ล้อคือเก่าครับ เอามาไว้หม้องนี้นะครับ เพิงแดดไว้ นี่คือคัน10ล้อของเรานะครับ ตอนนี้ทาสีขาวเบิดคันแล้ว ก็กำลังลงสีนะครับ เอาผ้าเอาหยังแล้วก็ พวกหยังมาปิดพวกกระจกไว้นะครับ เดี๋ยวสีมันเข้านะครับ ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ให้ดูข้างๆ ข้างๆก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือลงพื้น หมดแล้วนะครับ นี่ ก็สิ น่าจะเพ่นลายใหม่นะครับ ไปดูข้างหลัง นะครับ อันนี้เรามาดูข้างๆกันนะครับ ก็จะมี ทีมงานเขานะครับ มาทำให้ นี่คือ ลงสีดำ เฮ็ดเป็นลายนะครับ ตอนนี้คือเฮ็ดลายอยู่นะครับ
ทีมงานนี้ไม่เบาครับ
ให้ดูมุม <laughs>
หมายถึงน้ำหนัก
ก็จะมีพี่ๆทีมงานมาทำให้นะครับผม
ไม่เบาไม่เบา
<laughs> ไม่เบานะครับ โอ้ลายงามแฮง อันนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของ เพิ่นนะครับ นี่คือลายที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดของเขานะครับ เขาก็สิเอา ผ้านะครับปิดไว้ นี่นะครับก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังหลายหรอกครับ ก็ ตอนนี้ก็ กำลังทำเดี๋ยวรอดูผลลัพธ์อีกทีนะครับ จะเป็นยังไง นี่ก็เป็นหน้าตาทีมงานเขา เป็นหน้าตารถ10ล้อนะครับ รถ10ล้อนะครับ จอดอยู่บ้านพักศิลปินอีสานนะครับอยู่ขอนแก่น เขาก็จะเริ่มทำฝั่งข้างๆก่อน แล้วก็ต่อมาด้วย ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ ยามเฝ้าบ้านครับ นี่ครับ อ๋อครับพี่น้อง ก็มีส่ำนี้ครับก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆนะครับว่าเขาเฮ็ดไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปถึงไหนแล้ว